อ่ะเรามาดูกันเรื่องของ Sam Bankman Fried หน่อยก็โดนจำคุกไป ยี่สิบห้า ปีศาลแคปแลนนะแกก็ค่อนข้างพูดชัดนะบอกว่าคนอย่างคุณแซมเนี่ยถ้าปล่อยให้อยู่ในสังคมต่อไปเนี่ยค่อนข้างอันตรายนะพูดขนาดนี้เลยนะแล้วก็บอกได้เลยว่าเขามีความใฝ่ฝันที่สูงนะความทะเยอทะยานที่สูงนั่นเองนะแล้วก็มีการพูดถึงว่าอันนี้คำพูดจากปากแคโรไลน์นะซึ่งซักทอดมาอีกทีนะอดีตแฟนเก่าบอกว่าครั้งหนึ่งเนี่ยแซมเคยพูดว่าตัวเองเนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นประธานาธิบดีด้วยมีความอยากทะเยอทะยานนิดนึงอะนะไม่นิดอะเยอะเลยนะครับนี่คำบอกเล่าจากคุณแคโรไลน์นะครับแต่ว่าบางทีความทะเยอทะเยอทะยานเนี่ยอาจจะผิดไปนิดนึงนะฮะนี่ฮะนี่คือคำพูดของศาลแคปแลนนะบอกเลยการติดคุกครั้งนี้เนี่ยยี่สิบห้าปีเพื่อนๆคิดดูนะปีนี้เนี่ย Sam Bankman Fried เนี่ยอายุสามสิบ สามสิบ บวกยี่สิบห้าออกมาอีกทีนี่คือแก่อีกนิดเดียวเกษียณแล้วนะล่าสุดเนี่ยแซมมีสิทธิ์อุทธรณ์แต่ก็ไม่รู้จะอุทธรณ์หรือเปล่าคิดว่าถ้าตัดสินไกลๆก็คงน่าจะไม่ทิ้งจากคำตัดสินตรงนี้แล้วนะฮะก็โดนไปเหนาะๆยี่สิบห้าปี